ตรงนี้ผ่านไป ต่อไปกลับไปที่ที่วานะ ที่วาก็คือวางไว้ตัวสุดท้ายก็ทำมังวาตัวที่สองของ อันดับที่สองของประโยคสุดท้าย ทำมังวาโสตุง อ่าอย่างนี้ก็สวย หรือวางไว้ตัวที่สองของทุกๆทุกๆทุกบทหรือทุกๆประโยค ก็ได้เหมือนตัวอย่าง นาลัถังเนี่ยก็คือเราจะ เราจะเปลี่ยนอะละถังเนี่ยก็คืออะละพิงก็ได้ไม่เป็นไรนะ อะละพิง แต่ไม่ใช่มีอะละพิงอย่างเดียวนะก็ต้องณอะละพิงหรือนาละพิงก็ได้ ไม่ได้ได้แล้วไง ไม่ได้แล้วนะ แต่เวลาแปลไม่ได้ได้แล้วใช่ไหม จึงไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้แม้แต่แม้แต่มือทั้งสองแม้แต่มือทั้งสองข้างของเราก็ยกไม่ไหว แม้แต่มือทั้งสองเห็นไหม มือทั้งสองเนี่ย อะไรที่เป็นคู่เนี่ยบางทีก็จะไม่ใส่ตัวเลขมานะ ไม่ใช่ทเวหัตถาปีเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมนะให้สังเกตไว้เลยว่าอะไรที่เป็น มันมันเป็นไปไม่ได้คนมีสามมือหรือมือเดียวอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าหัตถาเนี่ยแสดงว่าต้องตั้งแต่สองขึ้นไป และไม่นิยมอ่าไม่ใช่ไม่นิยมใส่ตัวเลขมาด้วยแม้เขาจะบอกว่า แม้มือทั้งสองข้าง ตาทั้งสองข้าง มองไม่ อ่ามองไม่เห็นเห็นไหมมองไม่เห็นก็ใส่ ใส่เฉพาะตาทั้งหลาย มันก็คือสองนั่นแหละ แต่ใส่มาผิดไหมก็ไม่ผิดแต่เขาเรียกว่าเชย นะเชยไม่รู้นะ ขาดความสังเกตนะเขาเรียกว่าขาดความสังเกตแต่มีไหมก็มีตัวอย่างอยู่ <coughs> เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้บัดเดี๋ยวนี้ แม้แต่มือทั้งสองเห็นไหมแม้แต่มือทั้งสองข้างของเรา ก็ยกไม่ไหวอวิทยา อวิทยานี่ก็ต้อง ไปท่องนะถ้าไม่ท่องก็ไม่ได้ละอวิทยา แม้แต่มือทั้งสองของเราก็ใช้การไม่ได้ เห็นไหมยกไม่ไหวเนี่ยเป็นสำนวนเผด็จ ก็ใช้การไม่ได้เอาละตายแล้วอะไร เพราะฉะนั้นเวลาเราเรียนวิชากลับเนี่ย จะต้อง ท่องศัพท์ยากไง ถ้าไม่ท่องเลย เราก็จะไม่ได้นะเกิดเขาแปลเนี่ยเราจะไปไปหลงสำนวน ไม่เข้าใจภาษาไทยเพราะภาษาไทยมันดิ้นได้ไง แปลอย่างโน้นเป็นแปลอย่างนี้ว่าอย่างโน้นความหมายไปอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม นะเล็บคุดเนี่ยเล็บคุดไม่ใช่เป็นนึกถึงคุดไงเห็นไหมอวิทยา ยกไม่ไหว ยกไม่ขึ้น ใช้การไม่ได้อวิทยาใช้การไม่ได้ <coughs> กิจที่ควรทำอย่างอื่นก็ไม่มี กิจที่ควรทำอย่างอื่นก็ไม่มี ก็ไม่มีกิจที่จะต้องทำอย่างอื่นเห็นไหมบางทีท่านก็แปลกิริยาก่อน ก็ไม่มีกิจเห็นไหมนะนัตถิก็ไม่มีสิ่งที่จะต้องทำอย่างอื่น บางทีอาจจะไม่แปลว่ากิจก็ได้ เขาจึงไม่ใส่คำว่ากิจขึ้นมาเห็นไหมอันยังกากัตตพังใช้กาตพังก็ได้ไม่เป็นไร กัตตพังกาตพังมีใช้ทั้งสอง ได้ทำใจเท่านั้นให้เลื่อมใส ได้ทำใจ ได้นี่เป็นภาษาไทยนะอย่าไปนึกถึงไงคำว่าอาอาคม ถามว่าเราใส่มาได้ไหมก็ได้อยู่มันก็ไม่ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ว่ามันไม่จำเป็นถึงจะต้องได้นะนะ ได้นี่ก็ใช้ เป็นบางบางกิริยา พระศาสดาดำริว่า ทรงดำริว่า ด้วยการที่มานพนี้ทำใจให้เลื่อมใสเท่านี้ก็พอละ อ่าด้วยการเห็นไหมเอ็ด เอ็ด ตะเกนะ พอละนะบางทีท่านไม่ไปพอละแปลก่อน พอละด้วยการทำใจให้เลื่อมใสมีประมาณเท่านี้ ของมานพนี้หรือแก่มานพนี้แล้วแต่ท่านจะแปลนะ เพราะฉะนั้นอาอาลังเนี่ยต้องทำความเข้าใจนิดนึง ว่าอาลังเนี่ยท่านใช้ในในลักษณะไหน ศัพท์อาลังจำไว้นะเคยอธิบายแล้วตอน ตอนเรียนใหม่ๆ แต่เพื่อย้ำให้ท่านทั้งหลายเข้าใจมองเห็นภาพด้วย อาลังศัพท์ในประโยคปฏิเสธ มีปฏิเสธนะอันว่าพอละอันว่าอย่าเลยก็มีนะ อลังประโยคปฏิเสธ ที่ระบุ สิ่งที่ถูกปฏิเสธและผู้ปฏิเสธไว้ด้วยเห็นไหม ปฏิเสธตัวไหนตัวนี้ ระบุไว้ด้วย ก็ให้เรียงอลังไว้ต้นประโยค เรียงผู้ปฏิเสธเป็นจตุถีวิภัตติ เรียกว่าสัมปทานะแก่ พอละด้วยนะพอละด้วยไม่ใช่แก่นะพอละด้วยสัมปทานะหรือแก่ก็ได้นะพอด้วยแล้วก็แก่ ด้วยตัวนี้ก่อนเอตเกนะ เรียงผู้ปฏิเสธ เป็นจตุถีวิภัตติ สัมปทานะไว้ถัดไปและเรียงสิ่งที่ถูกปฏิเสธกาลนะ ไว้ตัวสุดท้าย ตามปกติต้องเรียงเอตเกนะวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม แต่ในประโยคนี้ท่านกลับเรียงอิมัสสะไว้สุดท้าย ที่เราเรียนต้องจริงๆต้องเรียงไว้อย่างนี้นะ เนี่ยบางทีประโยคเนี่ยเราจะต้องเข้าถึงนะ ถ้าไม่เข้าถึงเนี่ยลำบากว่าเวลามันมันแปลกจากที่เราเรียนเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจ อลังตามปกติต้องคำว่าด้วยต้องตัวสุดท้าย อ่าอลังอลังก่อนแล้วก็ตัวจตุถีถัดไป อิมัสสะ และตัวตติยา ไว้ตัวสุดท้าย แต่ในประโยคนี้ท่านกลับเรียงอิมัสสะเห็นไหมเอาไปไว้ข้างหลังเห็นไหม อิมัสสะ ไว้สุดท้ายและ สำนวนสนามหลวงเนี่ยก็ มีทั้งประโยคสี่ทั้งประโยคสามนะแปลว่าแปลแปลว่าของนะแปลว่าของ ก็คือเป็นไอ้ตรงเนี้ยมัน แปลพยัญชนะท่านก็แปลว่าของกันนะ อันว่าพอละด้วยนะ แก่ตามปกติเราต้องแปลนั้น ของ สนามหลวงก็แปลแล้วแต่ท่านจะแปลนะ บางทีก็แปลว่าของบางทีก็แปลว่าแก่ เราจะเรียงแบบนี้ก็ได้นะแบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไรนี่แบบนั้นตามตามตัวนี้นี่ตามแบบที่ใช้โดยทั่วไปอลังอิมัสสะอ่าไม่ใช่อิมัสสะนะ เวลาเรา เราไปเจอก็สังเกตไว้ตัวนี้เราขีดไว้ก่อน เวลากลับมาหาเนี่ยมันมันก็จะง่าย เวลาเราไปเจออลังเนี่ย มันก็มีเยอะแยะอลังแล้วถัดไปเป็นอะไร ก็ทำความเข้าใจนะเอาต่อไปก็ <coughs> แล้วก็ เสด็จหลีกไป เสด็จหลีกไปปักกามิ พอเมื่อพระศาสดาพระพอเมื่อพระตถาคต นะตถาพอเมื่อพระตถาคตเสด็จลับตาไปเท่านั้น ตถาคเตครั้นเมื่อพระศาสดาวิชหันเต เยวะ ละไปอยู่นั่นเทียวนะละไปอยู่ซึ่งคลองแห่งจักษุใช่ไหม รับสายตาไปเท่านั้น อ่าไอ้ตรงนี้ อ่าเราแปลให้หมดก่อนนะ รับสายตาไปเท่านั้น หรือรับตาไปเท่านั้นนะ มานพนั้นมีใจเลื่อมใสตายไปแล้วนะตายไปบังเกิด ในวิมานทองบางทีอาจท่านอาจจะไม่ใช้คำว่า บังเกิด ตายไปเกิด ตายไปเกิดในวิมานทองสูงสามสิบโยชน์ในเทวโลกเหมือนหลับแล้วตื่น ฉะนั้น อ่าตรงนี้แปลแปลให้ฟังแค่นี้ก่อน <coughs> ไอ้ตรงนี้ เมื่อเห็นไหม ถ้าเราไปแต่งเป็นตถาคตศาสตร์เนี่ยมันไม่เกี่ยวข้อง อ่าไม่เกี่ยวข้องกับประโยคต่อไป เขาเรียกว่าอนาทรก็คือไม่เอื้อเฟื้อ ไม่เอื้อเฟื้อก็คือไม่เอื้อเฟื้อกับประโยคหน้าไม่เอื้อเฟื้อกับประโยคหลังก็แทรกขึ้นมาเป็นประโยคแทรกเหมือนกัน แต่ประโยคลักษณะเนี่ยมันก็จะต้องเกี่ยวข้อง มีความหมายมีเนื้อความเกี่ยวข้องไม่ ประโยคหน้าก็ประโยคหลัง นะตรงนี้ยังมองไม่ค่อยเห็นชัดนะเดี๋ยวเราจะมองเห็นชัด หลายๆแห่งนะ เวลาเราสังเกตคำว่าอนาทรก็ไม่เอื้อเฟื้อ มันไม่เกี่ยวข้องกับประโยค ข้างหน้าและประโยคต่อไป ท่านลักษณะเนี่ยอย่างน้อยมันก็มีความความเนื่องกับประโยคหลังหรือประโยคที่กล่าวมาแล้วนะ เอารับสายตาก็ มีใจมีใจเลื่อมใส <coughs> แล้วก็ตรงนี้แหละบังเกิดตายไปบังเกิดเห็นไหมตายไปเกิด จำไว้เลยว่าตายไปเกิดเนี่ยอย่าไปใส่คำว่ากาลังกตวา ชาตา หรือชาโตอันนี้ไอมานพไหมมาโนชาโตกนกะวิมาเนชาโตไม่นิยมนะ ทั้งทั้งในชาโตก็เกิดเหมือนกันนะแต่ว่าตายไปบังเกิดเนี่ยต้องนิพพติแม้ท่านจะไม่แปลว่าบังเกิดก็ตาม กนกะวิมาเนอธิบายอธิบายเมื่อวานแล้วนะแล้วเหมือนหลับแล้วตื่นเนี่ย ต้องระวังนะอย่าไปแต่ง <coughs> อย่าไปแต่งตาม ตามภาษา ภาษาไทย แป๊บหนึ่งนะ ตัวอย่าง ตายไป ตายไปบังเกิดในวิมานเหมือนหลับแล้วตื่น เหมือนหลับแล้วตื่น ตรงนี้ <coughs> มันมีเหมือนก็ก็ไม่ยากนะเพราะมีเหมือน เพราะว่ามันเป็นอุปมาอยู่แล้วเหมือนหลับแล้วตื่น ถ้าเราไปแต่งใหม่สมมุติว่า บางบางรูปนะ แต่งไปเรื่อยๆกาลังกัตวาเทวโลเกติงสะโยชนิเกกานกะวิมาเนนิพัตติตวาสมมุตินะ นิพัตติตวาบังเกิดแล้วแล้วก็ไปเหมือนหลับแล้วตื่นเนี่ยก็ไปใส่คำว่าสุตตปะพุทโธวิยะอโหสิ สมมติอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นว่า บังเกิดเนี่ยเป็นเป็นตัวเป็นตัว เขาเรียกใช้กิริยาในระหว่าง จริงๆบังเกิดเนี่ย บังเกิดเป็นบังเกิดเหมือนหลับอะไรเนี่ยมันต้องเป็นตัวขยายตัวบังเกิดต้องเป็นกิริยาใหญ่เลยนะ <coughs> การบังเกิดนั่นเป็นนั่นเป็นนี่เนี่ย กลายเป็นส่วนย่อยไม่ได้นะเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ ต้องประ ต้องประกอบเป็นนิพติ นะ แม่ชีเข้าใจไหม สำนวนภาษามคธเนี่ยบังเกิดเป็นการเกิดเป็นเรื่องใหญ่ บังเกิดเป็นนั่นเป็นนี่เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ต้องประกอบเป็นกิริยาคุมภาคก็คือนิพติ ส่วนการไปเป็นนั่นเป็นนี่เห็นไหมไอ้ บังเกิดแล้วไปเป็นลิงไปเป็นนางยักษินีไปเป็นธิดาเนี่ยเป็นเป็นส่วนย่อย จึงต้องประกอบบทเป็นวิกติกตา วิกติกตาอย่างอย่างตัวเนี้ยสุตตปพุทโธไม่ใช่แต่งเป็นเทวโลกนิพติตวาแล้วไปใช้เป็นกิริยาเนี่ยไม่ไม่ถูกนะไอ้ตรงนี้ให้ทำความเข้าใจไว้ด้วย ต่อไปก็แม้พราหมณ์ เผา ทำชาปนกิจนะนะ ทำชาปนกิจ ไปง่ายๆทำชาปนกิจทั้งๆที่ไม่มีนะไปบางทีท่านทำก็คือเผาสรีระนั่นแหละ ทำชาปนกิจสรีระนะมานพนั้นแล้ว มัวแต่ได้เป็นผู้เอาแต่ร้องไห้ ได้เป็นผู้เอาแต่ร้องไห้ หรือ มุ่งคำว่ามุ่งปรายโนนะ หรือได้เป็นผู้ร้องไห้เป็นจุดมุ่งหมายคือไม่เอาอะไรอะจุดมุ่งหมายของเขาก็จุดหมายปลายทาง เวลาท่านแปลสูงขึ้นมาก็ มัวแต่ร้องไห้เป็นจุดหมายปลายทางนะคำว่ามัวเนี่ยก็คือปรายโนอันนี้เราต้องเข้าใจสำนวนภาษาไทยนะ หรือได้เป็นผู้เอาแต่ร้องไห้ในป่าช้า เขาไปป่าช้านะ เขาไปป่าช้า เขาหมายถึงพราหมณ์นะ เขาไปป่าช้าร้องไห้อยู่ทุกวันว่า อ่าตรงนี้ต้องจำนะร้องไห้อยู่ทุกวันว่าตรงนี้ไม่น่าจะมี ลูกน้อยคนเดียว ลูกน้อยคนเดียวอยู่ที่ไหน เออแปลกดีนะลูกน้อยคนเดียวจริงๆเวลาเราแปลพยัญชนะไหม อันว่าบุตรดูก่อนบุตรน้อยคนเดียวอันว่าเจ้าอยู่ที่ไหนเห็นไหม เวลาเราแปลอันว่าเจ้าไปไหนเจ้าอยู่ที่ไหน ประโยคนี้เขาจะไม่ใส่มานะแปลกแปลกดีเหมือนกันถ้าไปใส่ตะวังก็ไม่ได้เพราะว่า ร้องไห้หาคนที่ไม่ปรากฏอ่ะ ก็มันไม่เห็นนะไปใส่ใส่ ใส่ประธานมาก็ไม่ได้นะแต่เวลาแปลต้องต้องใส่มา ให้จำไว้เลยว่าร้องไห้เห็นไหมร้องไห้หาลูกก็มองไม่เห็นนะลูกไปอยู่ไหนก็ไม่รู้เพราะนั้นตัวประธานเขาจะไม่ใส่มา ถามถึง พระเถระผู้เป็นพี่ชายใช่ไหม มองไม่เห็นนะเห็นแต่ภิกษุมาแล้วก็เออพี่ชายเราอยู่ไหนอันนั้นใส่ประธานมาด้วย ใส่ประธานแต่ ไม่ใส่กิริยามา อ่าแต่ตรงนี้เนี่ย ประธานก็ไม่ใส่กิริยาก็ไม่ใส่ ต้องประโยคนี้ถือว่าเราต้องจำไว้เลยกหังเอกปุตตกะกหังเอกปุตตกะ นะกหังตะวังก็ไม่ได้ความอีกตะวังกิริยาก็ไม่มีนะเพราะนั้นเขาก็เลยไม่ต้องใส่มานี่ให้ให้จำไว้เลยว่า เป็นประโยคพิเศษ ก็แค่นี้ก่อนนะประโยควันนี้เอาสั้นๆนะเอาสั้นๆก็ ให้จำว่า ถ้าเขาพูดถึง แล้วเป็นอดีตและเรื่องนั้นกำลังดำเนินไปอยู่ ยังไม่จบสิ้นให้ใช้กิริยาขยาดมากำกับด้วย อย่าไปใช้นิปัจฉินะถ้านิปัจฉินี่อาจจะนอนนานละเดี๋ยวนี้อาจจะไม่นอนก็ได้ นะความหมายมันไปคนละเรื่องเลยนะ แล้วก็เรื่องการเรียงวาก็ ก็ไม่พูดแล้วนะ ก็เราพูดมาบ่อยแล้วก็อลังประโยคอลังเนี่ยก็ขอให้ ไปศึกษาไปหาดูตัวอย่างเยอะๆนะในหนังสือมันมีเยอะแยะ เวลาเขาใช้อลัง แล้วก็จะมีห้ามอลังไว้ไว้ข้างหลังเด็ดขาดนะ ประโยคอลังเนี่ยใน ใน บางทีก็มีอลังกาตุง เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพบใหม่ประโยค ข้างหน้านั่นแหละนะอลังเนี่ยจะเป็นประโยคอะไรก็แล้วแต่ปฏิเสธหรือประโยคต้องเรียงไว้ ต้นประโยค อย่าไปเอาเรียงไว้หลังประโยคก็แล้วกัน เรื่องของอลังนะจำไว้ แล้วก็เรื่องการบังเกิดเป็นโน่นเป็นนี่ ต้องเอาบังเกิดเป็นใหญ่ อย่าไปใช้เป็นกิริยาในระหว่างนะนอกจากว่าบังเกิดแล้วนั้นไปแล้วอะไรมีอีกอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ถ้าบังเกิดแล้วเป็นโน่นเป็นนี่เหมือนนะบังเกิดแล้วเหมือนอย่างเงี้ยต้องเอาบังเกิดเป็นเรื่องใหญ่ วันนี้ก็มีแค่สองสามประโยคที่ควรจำเอาไว้ก็คือประโยคแรกนี่ต้องทำความเข้าใจและบังเกิดต้องทำความเข้าใจสามประโยควันนี้นะ สี่ประโยคก็แล้วกันอลังให้เรียงไว้ต้น อย่าไปเรียงไว้หลัง แล้วก็ ร้องไห้ถามหาร้องไห้ถึงคนที่ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนมองไม่เห็น ประธานเขาก็ไม่ใส่มากิริยาไม่ใส่มาแต่เวลาแปลก็ แปลมาเองแต่วันนี้ใช้เวลาเยอะพอสมควรนะ เนื่องจากไปหาหมอก็ ให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยก็แล้วกัน อาทิตย์หน้าก็ค่อยว่ากัน ต่อ เรื่องมัฏฐกุณฑลีเนี่ยก็มี ก็จะจบแล้วอีกนิด อีกนิดเดียวนะ วันอาทิตย์หน้าเนี่ยวันที่เท่าไหร่ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าก็อาจจะ มัฏฐกุณฑลีแล้วก็ต่อ ต่ออะไร ติจจะ อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครสงสัยอะไรมีไหม คงไม่มีอะไรคงจะเหนื่อยละเบลอละ ถ้าไม่มีอะไรก็เราจบกันแค่นี้ก่อนเนาะ เอาไว้พักพร้อมกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต
วาคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ